ถึงแล้วนะคะ อย่างพลุงพลังเลย
นี่ปลากระพงทอดน้ำปลา
มาดูขนมจีนของเราทุกคน ผักพิมก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรารอเอ่อผักกระถินจากน้องอิงอีกทีหนึ่งนะคะ พิมก็จะเอาทรงแบบเก็บรูปหน้าตัวเองนะคะ เพราะว่าพิมหน้าเป็นกระด้งมากช่วงนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพิมพ์อีกแล้วนะคะ วันนี้คุยกันอยู่ในห้องนอนกันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือวันนี้พิมพ์กำลังแต่งตัวแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้พิมพ์จะมีเพื่อนมาเยี่ยมที่บ้านนะคะ เราก็เลยจะทำเอา
สวัสดี
<laughs> สบายดีลูกแกไปเลยแก เราก็เลยจะทำปาร์ตี้อาหารไทยกินกันอีกเช่นเคยอะนะคะ
สบายดีครับ
แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าพิมพ์ก็กลับไทยแล้ว ก็คือมีอะไรในตู้เย็นก็จะจับจับจับทำกินแบบให้หมดเกลี้ยงตู้ไปเลยนะคะ
เอสวัสดี
เพราะว่า
สวัสดี
เราไม่ออเดอร์ของเข้าตู้แล้วนะคะ ก็จะกินกินกินให้มันหมดไปนะคะ
สวัสดีจ้า
แล้วก็วันนี้ เพื่อนก็จะมาตัดผมทำสีผมให้ด้วยนะคะทำสวยก่อนกลับบ้านนะคะวันนี้ แล้วก็สำหรับเมนูวันนี้ก็จะมีประมาณ สามสี่ เมนูละค่ะ หลักๆก็จะเป็นขนมจีนกะทิน้ำยาตีนไก่นะคะ มีส้มตำและพิมพ์ก็จะทำปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ แล้วก็จะมีเป็น ลาบปลาหมึกนะคะทุกคน แล้วก็ขนมหวานก็จะเป็น
รับพัก
วุ้นกะทินะคะ ซึ่งพิมพ์ก็มีอะไรในตู้เย็นก็จับจับจับทำทำไปนะคะ ส่วนพี่ลินดาก็จะมาด้วยก็เห็นว่าจะทำเป็นข้าวเหนียวลำไยมาสมทบอีกทีนึงอะนะคะ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันในครัวเลยค่ะ จึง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 จริงจริง love you รักครับรักสวยเลยรักรัก <laughs> หมาน้อยของแม่เอาปิดกล้องชี้ ปิดกล้องชี้ลูกคาปัชชี้อืม <laughs> เออคือน้องอิงแกไปเที่ยวบอดรูมมานะทุกคน แกก็เก็บกระถินมาฝากพิมพ์ด้วยนะคะ ก็เลยทำเมนูน้ำยากินกันนะ พิมพ์ก็ยังไม่เห็นหน้าตากระถินจะแก่หรืออ่อนนะคะ เดี๋ยวก็วันนี้กะจะกินให้แซ่บๆเลย <laughs> ใช่ไหมลูก โอ้หมดอะไรล่ะลูก ตอนนี้พิมพ์ก็กำลังหั่นผักนะคะทุกคน เป็นถั่วงอกเป็นผักต่างๆ
สวัสดีบ้านสวัสดีเยนะสวัสดี
พอดีเลยพิมพ์เป็นคนที่ชอบเพาะถั่วงอกอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะคะ ก็มีถั่วงอกกินตลอดเลย
สวัสดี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  สวัสดีครับ
ลูกชอบกล้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุ้งกังกัง แหว
นี่
พุก
ผักพิมพ์ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรารอเอ่อผักกระถินจากน้องอิงอีกทีหนึ่งนะคะ กินเลยลูกเวสเบิลครับ ว้าย ขนมจีนวันนี้ของพิมพ์ก็เป็นน้ำยากะทินะทุกคน พิมพ์ก็ไม่ได้ทำขั้นตอนให้ดูนะคะ เพราะว่าวันนี้พิมพ์ทำหลายเมนูมากๆเลย เดี๋ยวไปดูตอนสรุปเมนูกันกันแล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ ตุ๋นตีนไก่เปื่อยๆเลย แล้วพิมพ์เป็นขนมจีนน้ำยาไก่นะคะ ก็ตำเนื้อไก่ใส่ แบบนี้เลยทุกคน จุกๆเลยค่ะ แม่ก็มีเด็กน้อยเด็ดถั่วงอกให้ด้วยนะคะทุกคน อันนี้เป็นงานแล้วนะคะ สี่ขวบแล้วรู้เรื่องแล้วนะ น้องซีเจเนี่ยบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยสิลูก สวัสดีครับสิ
สวัสดี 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 สวัสดี
<laughs> เด็ดถั่วงอกเสร็จเลย โอเค <laughs> นี่ส่วนตัวนี้ก็เป็นวุ้นกะทินะคะ ทุกคนเพิ่งทำเสร็จร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นหน้าตากันเนาะว่าหน้าตาจะออกมาสวยไหมนะ ค่ะ ตัวนี้เป็นส่วนของขนมหวานนะคะ ทุกคนเป็นวุ้นกะทิ วันนี้ทำหลายเมนูมากเลยทุกคนวันเดียวแบบว่าหัวฟูเลย
นี่คือ
ส่วนอันนี้จะเป็นอาหารของน้องซีเจก่อนนะคะทุกคน เป็นซุปมักกะน่านะคะ ให้น้องกินรองท้องไปก่อนนะคะ เห็นไหม หน้าตาก็จะประมาณนี้ นะคะ ง่ายๆ ซุปไก่ สดเลย โอ้ โห เสียงสด
Makanan sup, sup.
วันนี้พิมทำซุปให้น้องแบบสไตล์ไทยนะคะทุกคน ไม่ได้ทำแบบสไตล์ตุรกีนะคะ แต่ก็เครื่องปรุงทั้งหลายทั้งแหล่ก็ตุรกีนั่นแหละค่ะ กินลูกกินกาแฟ มาดูขนมจีนของเราทุกคน ตีนคือเปื่อยรูดปื๊ดทุกคนเอ๋ย พิมไม่มีลูกชิ้นนะคะ วันนี้ก็เป็นน้ำยากะทิตีนไก่ประมาณนี้ค่ะ เออ ระหว่างรอเพื่อนนะคะทุกคน พิมก็เติมพลังด้วยกาแฟก่อนนะคะ พิมกินเป็นกาแฟดำนะ เมนูที่สองค่ะทุกคน ปลากระพงราดน้ำปลา มาดูความสวยงาม อืม
สวัสดี
ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอชมเมนูต่อๆไปนะคะ มาถึงแล้วนะคะ อย่างพลุงพลังเลย สวัสดียินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ
ของใครของน้องเหรอ
น้องไม่กินลูก
น้องไม่กิน
น้องไม่ดูดเมเม
อืมน้อง
เดียนะ
ค่ะ น้องดูป้าพิมพ์หน่อยค่ะ
ออสการ์ดินลูก ออสการ์ดิน ทำไมมีหัวแวบๆ เครื่องสำอางแม่
เครื่องสำอางแม่ วิงวิงแม่ติดเนาะ
อืม
จริงๆแม่ติดแล้ว
มาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ My God สวยมากพี่ลินดา
เยอะอะ
กระถินมาจากเมืองบอดลุมนะคะทุกคนน้องอิงเก็บมาฝากนะคะน้องไป summer มานะคะ holiday อันนี้พี่เลนาเอาเห็ดมาฝากกับเห็ดหอมแห้งกับลำไยนะคะทุกคนอู้ขอบคุณมากค่ะพี่ลินดา
ลำไยด้วยจ้า
<laughs> พูดเบาๆหลานตื่น
ตอนนี้ใช่ไหม ดีแล้วป้าพิมพ์
อารมณ์ดีแล้วล่ะเลยอารมณ์ดีแล้วล่ะคะ
ยังอารมณ์ไม่ดีเต็มที่เลยป้าพิมพ์
ป้าก็คิดว่าเหงื่อออกที่ไหนได้ไม่อัพอันแน่
<laughs> เอาตื่นเต้นตื่นเต้นของเห็นอะไรก็ไม่รู้
พี่เจ โหแบบ ถูกใจมากน้องอิง
ใช่ไหม
ทำไมเอามาเยอะแยะตะแปะขายโอ่งงี้อู้ลูกแกะยังไม่มีใช่ไหมมีแล้ว
นี่นี่เอามาให้เยอะเลยลูกใหญ่อ่ะ
โอ้ ต้องแกะ
เม็ดแบบอวบๆทั้งนั้นเลย
อืม ทำอะไรคะ
ข้าวเหนียวเปียกลำไย
ข้าวเหนียวเปียกลำไยนี่เป็นครั้งแรกนะคะพิมพ์ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะใส่กะทิ
ข้าวเหนียวเปียกลำไยอบ
เยอะ
ไม่ได้น้องดูไม่ได้พี่ตี
แห้ง
นี่
น้องยังเล็ก baby small เดน่า small เดน่าเด
คน
Pimme
แก้ง่วง
อะไรยกมานี่
ต้มเส้นขนมจีนนะคะทุกคนเต็มหม้อเลยสามคน
อ่าสอง
ส่วนอันนี้เป็น ข้าวเหนียวลำไย
ข้าวเหนียวเปียก
ข้าวเหนียวเปียกลำไย พิมพ์จะกินให้สะใจเลยครั้งแรก ว้าว เราเสร็จแล้วนะคะทุกคนพิมพ์ทำแบบลวกๆมากเลยวันนี้ <laughs> วิ่งวิ่งวิ่งก็เลยไม่ได้ทำเป็นชิ้นเป็นอันว่ามีเมนูไหนบ้างเดี๋ยวมาดูบนโต๊ะค่ะว่ามีเมนูอะไรบ้าง ปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะทุกคน ลาบปลาหมึก ส้มตำค่ะนี่มี top ด้วย กระถินเม็ดมีหนังไก่ทุกคนและที่สำคัญนี่เลยที่พิมพ์อยากกินมากทุกคนค่ะ
เอาอะไร
ข้าวเหนียวลำไย
เอ๊ะ เอาลำไย
ค่ะแล้วก็มีน้ำลำไยด้วย แล้วก็มีขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่ อืม มีวุ้นมะพร้าวด้วยนะคะทุกคนค่ะอร่อยมาก
Anne.
ไปกินกันเลยจ้า ยกมือไหว้ก่อนครับ how how to make ขอบคุณครับอย่างนี้สิลูกเจ้ โอ้ยมือใหม่แข็งเบิด ขอบคุณป้า ตอนนี้กินเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็มาตัดผมกันวันนี้น้องอิงก็ตัดนะคะพิมพ์ก็ตัดพิมพ์ก็กะว่าจะทำสีด้วยแหละแต่ก็ไม่แน่ดูเวลาอีกทีนึงนะคะ มาให้กำลังใจกันสี่คนเลยในส้วม <laughs>
เออ
ไม่เป็นไรค่ะส้วมที่ตุรกีมันไม่ได้สกปรกนะคะทุกคน
เออ
มันเหมือนห้องมากกว่ามันใหญ่มากอ่ะ
กว้างด้วย อืม
วันนี้พิมพ์ก็ให้พี่ลินดาตัดผมให้เป็นทรงแบบว่าเก็บกรอบหน้านะคะ สไลด์เก็บหน้า เพราะว่าตอนนี้พิมพ์หน้าบานเป็นกระด้งมากนะคะ ทุกคนก็เลยต้องใช้ทรงผมปิดกรอบหน้าไว้น่ะนะคะสำหรับค่าจ้างเหรอคะ เป็นขนมจีนหนึ่งชามค่ะ สำหรับพี่ลินดานะคะ พี่ลินดานี่เป็นช่างที่เปิดร้านมาจากไทยเลยนะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้แกก็แต่งงานมาอยู่ที่ตุรกีแล้ว เราก็เลยมีช่างประจำกลุ่มกับช่างประจำตัวของเราแบบสบายๆ ไม่ต้องง้อช่างตุรกีเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคนก็จะทรงประมาณนี้นะคะ เป็นสไลด์ปิดกรอบหน้านะคะ ทุกคนประมาณนี้ ถูกใจเลย สวยเลยค่ะ กินมะพร้าวต่อนะคะ
ทำมือได้นะคะ อย่าทำอย่าทำนะคะ
นี่ฝีมือแม่นะคะ บุญมะพร้าวแต่มะพร้าวกะทิได้หน่อยเดียวเอง หัวกะทิทานอาหารข้าวหวานเสร็จกันเรียบร้อยนะคะ พิมก็ขออนุญาตมาเล่นกับหลานสาวตัวน้อยก่อนนะคะ เพื่อนๆก็กำลังจะขอตัวกลับบ้านแล้วเศร้าเลยค่ะทุกคน งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาเนาะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ เพื่อนๆก็กลับบ้านกันแล้วนะทุกคนก็นั่งเหงาอีกเช่นเคย
สวัสดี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 
ตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วนะแต่ก็ยังไม่มืดนะคะทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ก็คลิปปาร์ตี้เบาๆค่ะทุกคน
สวัสดีดานะสวัสดี
หวังว่าทุกคนจะถูกใจนะคะ เดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดี
เดี๋ยว
นะสวัสดี
เดือนหน้าก็ไปไทยแล้วเดี๋ยวถ่ายคอนเทนต์ที่ไทยให้ดูนะคะทุกคนฝากไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดี